เออสีแดงๆนะเออแต่กดลงไป
เออ อันดี เออผมมาอยู่
กูปวดเทียนหนึ่งแล้ว
อย่าโสกันอย่าโสกันแห้งปลาสิบ่ตอดเบ็ด
เดี๋ยวยินน้ำห้องอยู่ดื้อ
ลาคิดว่าสิได้บ่
บ่คือดอก
ไม่งั้นเดี๋ยวเห็นที่ตะปากี้เดือด
เบิ่งแล้ว
ได้ได้ได้
ถ้าแม่นเอาขนมปังลงในปลากี้เดือดกินเบิดบ่ได้กินดอกปลา
ปลานิ่นมื้อนี้ปรุงไม้จุดไม้เขาคือปลานิ่น
ปลานิ่นเผาเนาะอืม
แม่น
ฉากมาแรงนี่มีฉากย่างใส่เผาปลาด้วยล่ะ ฉาก
เฮ้ย นั่นนั่นนั่น
ปลากระเดือด
ตอนกินอยู่
นั่นนั่นนั่น
กระดึด
นั่นนั่น นั่นบอก นั่นนั่น
ตอนแล้วตอนแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเบื้องข้าง
เอาไม่แย่งปลาเขามาเดี๋ยว เอาของเจ้าของมาตอนเนี่ยไม่ยนไกลๆเขาไหม โอ้ย
ตอนแล้วตอนแล้ว
ห้ามออกจากความรู้สึกเนี่ย คิดว่ามันสิได้บ่ป่า
เจ้าคือถามดู
มันเป็นตาเลเผาบ่ กูก็อยากซิมกูก็อยากกินปลาน้องซิดนะ
อ่า นั่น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 
ตอนตอนที่แล้ว
นั่นนั่นเห็นเนาะ
คือจังพากูมาเล่นของเฮียหน่อยนี่นะ
มีสารนั่งอยู่หันเนาะ เห็นไหมต้นไม้
บ่ยอมดอกคัน บ่กินนี่ก็สิออกไปหาขี้ไก่เดือนให้ดอก
มันต้องได้ขี้ไก่เดียนแล้วล่ะเนาะ
แม่น พอขี้ไก่เดือนปลาเลี้ยงไหมก็ลงกับข้าวเดียวมันก็กินแล้วอันนี้มันบักหอยไหม
แม่น
ขี้เกียจตัวบางใหญ่เนาะเมื่อวานนี่เนาะ
ไหนตอนแล้วอืม
มันใหญ่โพดบ่ล่ะเนี่ย
บอกว่าขี้ ขี้กระเดียนตัวบางใหญ่มันออกเนาะเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
มันใหญ่โพดออกอีกเออ
ไตเงียบเงียบเงียบ
มันตอดอยู่มันก็บอกกัด
ป้าดแล้วเบิ่งเงียเนี่ยสู ว่ามันหัวบอกหอยปัง <laughs> มันหายแท้ อันนี้ก็หอยเซอรี่นะครับนี่พี่น้องบอกหอยเซอรี่
เอาไปตีเอาไปกี้
แมนตีเผาหอมกินกับตำบักหุ่ง อร่อยที่สุดน้ำบ่วันที่สุด
เอาไปกี้
แมน อันนี้บักหอย อันนี้เงียบักหอยลองเบิ่งซื้อพี่น้องจักสิได้บ่ได้ดอก จักผู้ใดพาเฮ็ดเอาบักหอยมาสิเบ็ด โอ้ย
ใส่บังใส่ปลาไหลคืออยู่
ก็สิไปเอาบักหอยมาสิ
ได้ได้
บักหอยแข้งหมู่นั่นก็ไข่แน่เนาะสิปลาบึกเป็นสัตว์
เอาปลาหมึกเม่น
โอ้ยชิบ
ปลาบึก
เอามาปลาหมึกเม่นปลาหมึกเม่น
<laughs> สิปลาบึก ปันนาย
เอาปลาหมึก
นั่นได้แล้วโอ้ยเอาเอามาเอาสิถือไว้ถ่า
เอา เออ
<laughs> เห็นขี้เดือนดีใจจังเลย
เจ้าของขายอยู่นี่เด้อ
โอ้ยกะห่างกันจะสองวิก็ได้ดอกปอบตัว
เดี๋ยวขอมาเอาถุงก่อนบ่มีแนวใส่ มันหัวบ่วะ
จะได้ไล่ไปนั่นเป็นเดี๋ยวนี้
จังหวะนี่
โอ้ย
จับดีๆเด้อแต่กล้องอ่ะ
ครับ
ใกล้สิสร้างไรได้ เออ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  เออ มาแม่ เอื่นตา
<laughs> บ่แม่นพะนะ
น้องเที่ยวบอกน้ำพี่น้องได้เป็นหยังพุ่น พุ่นพี่น้องยุ่งพุ่นเป็นว่ายุ่งมุ้งกอกล้วยพุ่น
บ้านไปอยู่ลึกแท้
มันไปจอบเบิง ไปจอบเบิงคนพอดรักกัน พี่น้องอัน เบิงทางพุ่นเขาเจ้ากำลังถ่ายอันนั้นอยู่พี่น้อง ถ่ายซีรีส์ฟังถ่ายกับถ่าย ฟังไร้สาระกับไร้สาระอยู่นี่แหละ
มาโน่เอาเมนู อันนี้ต้องผ่านไหมครับ
มันบ่ตอดบักหอยนั่นน่ะ ผู้ใดป่าว่าป่าสิกินบักหอยตัวนี้ ถ้าอันนั้นมา อึ๊บเนี่ย ได้บ่ล่ะเงี้ยกระเดียน บรรยากาศลมพัดเย็นดีพี่น้อง มันนี่เออโอ้เออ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 ไม่หยังล่ะนี่ของมีหยังล่ะนี่
น้องใหม่น้องใหม่นอนไหลเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถ้าอะไรเป็นบรรยากาศกองไทยนะครับกำลังเตรียมพร้อมๆกัน
บ่ได้ดอกบ่ได้กินดอก ซุเมืองหนึ่งแล้วนี่บ่ตอดบ่หยังแหม
บ่เป็น บ่เป็นตา บ่เป็นตาคือเป็นบ่ แล้วเบิ่งแหน่ป่าฮอดแต่ก็บ่ตอด
ไปซื้อกินง่ายกว่าเพราะว่า
เนาะโลละจักบาท
หยุดตายเลย
อันนี้พี่ด้วยครับนี่
ลำเอิ่นป่าเนี่ยเป็นหยังล่ะ
อืม สงสารแต่แม่ปลาบู มาแล้ว
บ่ต้องไปสงสารดอกแม่ปลาบูเดี๋ยวนี้แต่ปลาซิวก็บ่ตอดเบ็ด
มามามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
มามาดู
ลองเปลี่ยนเงียเบิ่งดู
ได้แล้วเท้า ฮะ ลองซิม ซิมยังก่อน
ลองลองซิมเงียบ่ <laughs> มันเป็นตาตอดได้บ่มันเป็นตากินบ่ปลาน่ะซิมึงดู
อี
บีกันบีกัน
อุ๊ยเป็นตาย้านแท้
ได้เองวะ พี่ได้มัน ไม่ได้ยากนะ
เอาใส่เงียกันซื่อๆก็ยิ้ม นี่สุยิ้มปานนั้น
ขอบคุณค่ะ
ป้าไปไกลๆป้าไปไกลๆ
ไปไกลได้บ่
เอา
อีกเดือนมันน่าจะกัดเร็ว ป้าแต่เดือนนี้ไปเรียนฟาดดึกเบ็ดไปดิ
โอ้ เบิ่งขั้นเบ็ดนะพี่น้อง มันง้อหายกว่าเกี่ยวแท้
หรือคนมาสิบอยู่นี่ดูแล้ว
บ่นะบ่เห็นมีผู้ใดมาสิ
โอ้พี่เจ้าตัวผมเพิ่นละมาเอา
ว่าแม่นเราสูบไปเลยตีจังเอามาเลย
วายเพียงเคียงเขา
บ่
อืม
ช่วงพักเบรกช่วงพักกองของทีมงานไทย
เดี๋ยวไปหาเห็ดด้วยครับอันมาไทยละครหน้าข้าเจ้าแล้วมาลักปลาหน้าข้าเจ้า
อย่าปากแห้ง และมันตอดลากตอดบ่ ได้ยักตัวแล้วแค่เดียน
เป็นไรตัว
เดี๋ยวเสียบไปก่อน
ให้มันได้เด้อ
เอามาขอหน่อย
ไม่ยังล่ะบัดนี้
อยู่กับยายเอ้ยพอได้ไปกี้จากกองตามตัวได้เด้อ
เบาเด้อสองสามตัว
โอ้จนได้ขอเพิ่นเอาเนาะ
สองสามลูก
พอด้วยต้องพอเด้อ
เออเมียนี่ต้อง
ตาต้อง
เอา
ขอเด้
พอด้วย
มาขอเอาอัน
ขอเลยเด้อเผาจะสิบโตที่หาโตเลยค่ะ
ให้มันได้
สามสี่โลได้ แบม มาตั้งที่
สระมันก็กว้างอยู่นะจะไม่ไปนั่งใกล้กันเสียเดี๋ยวนี้
ชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้นะ
โอ้
กอตากันซะ โอ้ย
ยังล่ะ
ย่านขี่ไก่เดียน
แต่ย่านเมียบางนี้
เบ็ดเครื่องเนื้อ
ให้เวลาอีกยี่สิบนาที
เนี่ย
คันบ่ได้เดี๋ยวสิพาไปตลาด
<laughs> ไปตลาดมองมันเลี้ยวรถเจ้าตัวใหญ่ซ้ำไดป่านั่น บรรยากาศร่มรื่นดีครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมองดู ร่มสวยๆปิดตะปูสาดนอนเว้นดีให้
เป็นปลากระดิ่ง
เป็นซ่อน
เฮ้ยเอาเอา
เอาแม้ถ้าบ่ได้ป่าสิบ่เท่าไทยมื้อนี้
เดี๋ยวไทยจนมันได้ได้
คุณคุณเดี๋ยวนะคุณ แม่บักบอด
คือบ่เท่า
เจ้าก็จะมุดลงไปดึงให้ ได้บ่
จับดีๆได้
ป่าน้อยมาเห็นเบ็ดมันก็หนีเลย แต่ยานให้
เอาเอา
เอาคนไทยหมดครับ
โอ้โหมือกล้องก็ได้
เอา
โหดไล่ เป็นหลักฐานบ่
ไม่คือหรอก
กินจะเปล่าขึ้น
โอ้มันอยู่ในในเหมือนบอกว่า
โอ้ย
เขาบอกไปไกลปานนั้นดอก เอาไว้นี่เดี๋ยวมันก็มาตอดดอก
แม่นบ่ ตอดแม่
มันไป
ปลากี่เดือดบ่ตอดหรือปลาอี
ปลากี้เดือดปลากี้เดือด
เพิ่นคือว่ามีปลานิ่น
ตอนนี้มีอยู่
ปวดแขนบ่เท่า
มัทน
<laughs> เบิดตอนนั้นก็เบิ่งแต่ขั้นเบียดนะก็ปิตาปวดแขนอยู่ดอก ง้อให้ว่ามันเกี่ยว
เว้าไปยังมันก็นี่ก็ได้ มันซื่อๆตัว
เสียบแม่นเลยนี่นะ เสียบเลย
เสียบไปเลย
ทานถือ นี่
คือสิบ่คือแล้วล่ะพี่น้องก็สิบ่ได้กินดอกปลาไปไสบัดนี้
แต่มันสิกินบ่กินแล้วปวดแขน
<laughs> เอาสู่ต่อไปก็ไปเข้าฉากกันบัดนี้เอา บ๊ายบายครับพี่น้อง ฝากติดตามฝาก
บ๊ายบายค่ะ
Subscribe ด้วยพระเอกนางเอกครับผมน้องแบมพร้อมกับน้องแพรวครับทีมงานศิลปินหมอลำเสียงวิหกพักเบรกในช่วงเที่ยงนะครับ
ได้ปลาจังมาถ่ายน้องแพรเฮ้ย
หาเหรียญสั่งความบันเทิงสั่งความเตือนให้พี่น้องเบิ้งไปสละครับ
อู้
อู้
<laughs> ขอบคุณครับติดตามในช่วงคลิปต่อไปนะครับแฟนๆสวัสดีครับ
มันก็มัน มันก็ไปเล่นน้ำไปซื้อ
สวัสดีพี่น้องนะน้องแบมน้องแพรวบ๊ายบาย
ฮะ ได้ปลาเดี๋ยวบอกแล้วพี่น้อง
<laughs>